อายุหลักสองยังบ่มีคู่สร้างเจ้าห้องข้างสวนอยู่คนเดียวเหงาจังเปิดวิทยุต่อก็ไม่มีใจฟังมอบให้ชมรมผู้บ่าวยังบ่มีแฟน มีบ่ผู้บ่าวที่ดีจริงใจสักคน มารวมวงฟังโอสมัครเป็นสายแน่นเลือกสาวบิ๊กซีพิจารณาเป็นแฟนรับรองหนักแน่นว่าจะบ่ทำให้ผิดหวัง สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกของคุณ
แย่มากครับ แย่มากเลย
ไม่เลยแย่ใช่ไหม
หรือว่าอาจจะมีความสุขบ้างเลยก็ได้ครับ
ทำไมคุณหน้าตาเหี้ยอย่างนี้ คุณรู้เอ้าผมอยากจะถามคุณว่า ผ้าป่ากองนี้นี่ถ้าประมาณกี่สิบล้านครับผม
ถ้าแค่เล็กๆแค่สองครับสอง
น่าจะ2 ล้าน
2 บาทครับ
2 บาทพ่อมึงไงที่
กระเทยสวยนะคะกระเทยสวย
อันนี้ มีสองกองนะกองนี้กองละล้าน ให้เยี่ยมมาเลยนะ โอเคครับผม